วันนี้รับเข้าใหม่หนึ่งคันนะ สวยมากคันนี้ Mini Countryman รถศูนย์นะครับ ดูสภาพสีเดิมๆนะเนียนๆไม่เคยทำสีเลยนะครับคันนี้มาดูภายในกัน ดูเบาะ ไม่มียับไม่มีย่นนะตึงๆเลยดูคอนโซลสวยงามมากๆนะครับ เจ้าของเก่ารักรถนะจอดในที่ร่มดูผ้าหลังคา เนียนๆเลยนะ เป็นไงครับสภาพ เบาะหลังไม่มีคนเคยนั่งเลย สภาพสวยมากนะครับมาดูท้ายรถกัน ได้ท้ายไฟฟ้าด้วยนะตัวนี้ คุ้มๆเลยครับ 80,000 กิโลมือเดียว สตาร์ทชึ่งเดียวติด ดูคอนโซลสวยงามพวงมาลัย ดูห้องเครื่อง ไม่มีลอกนะ ไม่มีหลุดล่อนเลยนะครับ ดูตะเข็บเดิมหมดเลยนะ เครื่อง twin turbo นะครับ เครื่อง1,500นะ136แรงม้านะครับ ดูตะเข็บเดิมหมดนะครับ พลาสติกไม่มีลอกนะ ดูตามขอบยาง ขอบยางไฟพวกนี้ครับ รักษาไม่ดีหลุดล่อนหมดแล้วนะครับ สภาพแห้งๆนะ เครื่องแห้งๆเลยน็อตฝาโปรงไม่เคยขยับนะครับ เดิมสนิท ประกันก็มีมาด้วยนะ25กันยา68นะครับ เหลือยาวๆเลยกุญแจ2ดอกครบ บุ๊กคู่มือครบ รถมือเดียวครับ เล่มสวยๆเลย ภาษี 68 ใช้ยาวๆ ราคาแบ่งปันนะครับ เราเปิดไว้ที่ 699 นะ ใครหาคันที่แมนตัวนี้อยู่นะครับ ให้รีบมาดูนะครับ มือเดียวป้ายแดงรถศูนย์นะครับ ไมล์แท้ 80,000 กิโล แล้วเจอกันที่ G35 ครับ